สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมาในวันที่ 28 ตุลาคมนะครับ 2563 ครับ เอาละครับ ก่อนไปฟังคลิปกันนะครับ ก็ขอฝากช่องไว้หน่อยครับ ช่องแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรักหมดใจครับ แล้วก็เพจคนบ้าบอลแมนยูนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ โอเคครับ เรามาฟังคลิปว่าล่าสุดเนี่ยมีการคาดการณ์ 11 ตัวผู้เล่นแมนยูนะครับ ที่จะเจอกับอาร์เบไลป์ซิกคืนนี้ครับ เวลาตี 3ครับ แมนยูจะเปิดรังโอลด์แทฟฟอร์ดครับ ต้อนรับการมาเยือนของทีมจากเยอรมนีครับอาร์เบไลป์ซิกเนี่ย ถามว่าแกร่งไหมก็ค่อนข้างที่จะแกร่งนะครับ เอาละครับ เราไปพูดถึง 11 ตัวผู้เล่นกันครับ โกน่าจะเป็นดาวิดเดเคอาครับพญาวานอนของเรานะครับ ส่วนกองหลังเนี่ยคาดกันว่าจะให้แฮร์รี่แม็กควายพักนะครับ กองหลังน่าจะเป็น ตุนเซเบ้ครับ ลุคชอและวิกเตอร์ลินเดเลิฟครับเอาเรามาที่กองกลางครับ คือ ขวาเนี่ยเป็นอารอนวานบิซาก้าครับ ซ้ายคืออเล็กเตเลสครับ ส่วนกองกลางเนี่ย3คนเนี่ย พอป็อกบาครับ เนมันย่ามาติดนะครับ และก็หน้าน่าจะเป็นหน้าต่ำน่าจะเป็นบรูโน่แฟร์นันเดสครับ ส่วนทางขวาน่าจะเป็นกรีนวูดครับ ทางซ้ายน่าจะเป็นแรชฟอร์ดครับ และหน้าเป้าที่เรารอคอยครับ อองโตนี่มาซียาวครับกับเอดิสันคาวานี่ครับ แมตช์นี้จะได้ลงคู่กันค่อนข้างที่จะแน่นอนครับ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยการส่งแดนนี่เจมลงไปไม่ได้ช่วย หาเหวอะไรขึ้นมาเลยครับ ส่วนทางขวาเนี่ยคาดการณ์ว่าไม่เมสันกรีนวูดก็จะเป็นฮวนมาต้านะครับ ยังไงเราก็มารอลุ้นกันอีกทีครับ คืนนี้ครับแฟนผีแดง ตื่นขึ้นมาเชียร์บอลครับตี 3ครับ เป็นแมตช์ที่ผมว่าน่าจะสนุกครับ แฟนๆ ต่างก็จะลุ้นครับว่าเมื่อไหร่เอดิสันคาวานี่เนี่ยจะกดประตูแรกให้สีเสื้อแมนยูได้ ผมว่านะครับอาจจะเป็นแมตช์นี้ก็ได้ครับ ลุ้นให้แมนยูได้จุดโทษ ผมว่าบรูโน่แฟร์นันเดสอาจจะให้เอดิสันคาวานี่ยิง เพื่อปลดล็อกตัวเองก็เป็นได้นะครับ โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคนบ้าบอลติดสนามด้วยนะครับ เย่เย่เย่ไปแล้วครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ